สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับเออแล้วสรุปไม่
จักผมตื่นมาอะไรกันนี้เต็มไปหมด
ยุบไหมสรุปได้ยุบไหม
ไม่ยุบคุยกันแล้ว
เออต้องงี้ดิ
ตอนแรกอะตอนแรกพวกไอเวสจะพักพวกไอเวสจะพักคือมันมันสิบกว่าคนพี่มันมันก็จะพักกันหมด
อืม
ผมตื่นมาลำเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยวะ
อย่าไม่ต้องพักหรอกสู้ต่อไปเลยมันมันมันก็ผ่านไป
มันก็อย่างที่ผมบอกพี่อะผมคนกลางอืมแล้วอีกอย่างหนึ่งอะที่ผมที่ผมติดใจอะพี่ผมไม่ได้ติดใจพี่ผมติดใจหมึก
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
เมื่อวานที่ผมมาพูดอะ เออผมแค่อยากรู้เฉยๆมันมันบอกว่าพวกผมมาโปรอีกหลายคนที่ยังไม่โดนแบนถูกไหมอ่าถ้ามีหลักฐานเอามาเลยหรือจะให้เช็คทุกคนเลยก็ได้ในแก๊งผมอะอันนี้ผมบริสุทธิ์ใจเพราะตัวผมเองผมก็ไม่รู้
อืม อย่างเมื่อวานเนี้ยพี่ลง
อืม
stream เนาะพี่ก็ไปคุยกับไอ้น้องอ่ะไอ้น้องที่มันทำแปดศูนย์ห้า shop อ่ะไอ้ไอ้คนที่ทำโปรอ่ะทำกับพวกไอ้ออสอ่ะมันบอกว่าพี่ถามว่าดูดูคนนี้ให้หน่อยมันบอกว่าในคลิปยังไม่ชัดอีกเหรอพี่ อ่าคนชื่อพรนะมันถามว่าดูในคลิปยังไม่ชัดอีกเหรออ่าพี่ก็เลยบอกว่าไม่ไม่รู้แล้วเราสามารถเช็คได้ตรงไหนบ้างเออเรื่องการโอนมันบอกว่าเวลาเวลาจะเช่าโปรเนี้ย ต้องต้องซื้อยังไงมันก็บอกว่าซื้อซื้อผ่านไอ้นั่นอ่ะของขวัญอ่ะ TrueMoney Wallet อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอังเปาอ่ะ
อืม
อืมมันขายเป็นอังเปาอันนี้อันนี้คนทำโปรบอกนะอันนี้พูดตรงๆเลยก็ก็อยากให้ฟ้าลองไปคุยดูคุยกับ ข้างนอกดูกับพี่ก๊อตดูก็ได้มันมันดูออกจริงไหมฟ้าพี่ว่าฟ้าน่าจะรู้
คุยแล้วผมคุยกับพี่คิงตั้งเมื่อวานแล้วเรียกไอเวสเข้ามานั่งรับฟังด้วยเมื่อวานน่ะก็พี่คิงเขาก็พยายามหาหลักฐานให้อยู่ก็ไม่ได้นิ่งกันหมดก็อย่างที่ผมบอกพี่ผมก็คนกลางแต่ถ้าผมไม่ปกป้องน้องเลยอ่ะมันก็ดูว่าผมเป็นพี่ที่เหี้ยเว้ยพี่
อืม เหมือนกันเหมือนพี่อ่ะน้องโดนใบแดง
อืม
เออ
อ่ะน่ะเหมือนเหมือนลาเลนเหมือนอะไรโดนใบแดงอ่ะข้างหน้ากล้องอ่ะพี่ยังยังต้องบอกว่าเออ ตามนู้นตามนี้ไปเลยตามเกมไม่เป็นไรแต่ข้างหลังกล้องพี่แบบโคตรเจ็บใจเลยนะพี่แบบโคตรแค้นเลยแบบรู้สึกแบบ
ไม่เป็นไร อ่า อืม
เอาพี่แล้วผมบอกเลยแล้ว
ฉุนอะ เหมือนกันอารมณ์เหมือนกัน
แล้วพวกผมไม่แค้นกว่าพวกพี่เหรอทางทางที่คนของผมอยู่กันมาแล้ว
อืม
น้องเพิ่งเข้ามากี่วันน้องเพิ่งเข้าแก๊งมาได้ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์แล้วพวกผมซ้อมกันมาเป็นกี่เดือนกี่ปีพี่กว่าผมจะมาได้ขนาดนี้
อ่า
เหมือนกันนั่นแหละน้องถ้าถ้าถ้าพูดอย่างนั้นในมุมเดียวกัน
พวกผมแค้นกันหมดเหมือนกันพี่แล้วสุดท้ายแล้วทำอะไรได้เรื่องมันเกิดขึ้นไปแล้วมันมันแก้ไขอะไรไม่ได้เว้ย
อืม
แต่แต่ผมบอกเลยนะว่าที่หมึกพูดอะบอกว่าที่พวกผมโปรกันหลายคนที่ยังไม่โดนแบนอะผมบริสุทธิ์ใจนะยินดีให้เช็คทุกคนเลยสี่สิบคน
มึงก็มึงแค้นเรื่องนั้นถูกไหม แบบไม่โอเคไม่ไม่
มันติดใจ มันติดใจเรื่อง
เอาแล้วใครมันจะ
ติดใจก็ต้อง
นั้น
ฉุนนะพี่คนในแก๊งผมแบบไอ้เหี้ยร้องไห้กันเลยนะเว้ยบอกไอ้เหี้ยกูกูทนซ้อมมาแบบเป็นเดือนเป็นปีกูโดนสายฟ้าด่านู่นนี่นั่นแบบกูอยู่ซ้อมยันตีสี่ตีห้าสุดท้ายผลที่ได้มามันเป็นอย่างนี้เหรอ
เออ
แล้วพี่ให้ผมทำไง
พี่ก็ซ้อมกันมาทุกวันเหมือนกัน
ไอ้เหี้ยตรงนี้มันแก๊งมันก็แก๊งผมไง
มึงไปซ้อมตอนไหนวะ
ของผมนี่ทุกวันจริงๆอะพี่ย้ำว่าทุกวันจริงๆผมว่าถ้าใครที่แบบเห็นมันมันก็น่าจะเห็นเห็นกันอยู่เว้ย บอกเลยว่าทุกวันจริง
อืม
ๆอืม
แล้วคือมึงจะมึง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 ก็จะสื่อประมาณว่าไอไอคนที่ชื่อไอคนที่เล่นโปรอ่ะเข้าแก๊งมาไม่ไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์แล้วพอเกิดเหตุก็คือทำให้ทุกอย่างมัน
คนที่มันอยู่มาก่อนมันมันมัน
ลืมลำไปหมดซวยไปหมดประมาณนี้ปะ
คือตรงนั้น ตรงนั้นอ่ะก็
อืม
คือต้องบอกว่าน้องมันก็มันก็เข้ามาอยู่พวกผมไงก็จะไปกล่าวหามันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้
อืม อืม อ่าฮะ
อ่าเอางี้เวทเวทบอกพี่ละกันมันเป็นเรื่องข้างนอกเวทบอกว่าน้องคนที่เข้ามาเขามาอยู่กับเทียได้ไม่ถึงเดือนสองเดือนเอ้ยไม่ไม่ถึงสองเดือนเพิ่งเข้ามา
ก็ อ่าใช่ใช่ใช่อ่าเวฟมันคุยกับพี่ส่วนตัวไปแล้วถูกปะล่ะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ มันยังไม่ได้รู้จักดีขนาดนั้นน้องบอกเห็นว่าไอเวทบอกว่ามันมีผลงานให้เห็นก็เลยรับมาอยู่ในครอบครัวกับเทียไง
อืม อืม นั่นแหละคนในแก๊งคนในครอบครัวอะไรบางคนก็มันก็ไม่ได้รับรู้ถึงตรงนี้ไง
อ่ะถ้าพี่อยากถามฟ้าในมุมนั้นสมมุติว่าฟ้าเล่นกับพี่แล้วฟ้าเป็นเหมือนจ่อยอย่างเงี้ยฟ้าเห็นอย่างนั้นฟ้าจะคิดยังไง นั่นในมุมพี่อ่ะ
ก็ร้องเหมือนกันพี่จำตอนไดมอนด์เฮดได้ป่ะพวกผมก็ร้องก็มองในมุมกลับกันผมก็บอกคนในแก๊งบอกเออมึงไม่แปลกหรอกที่เขาร้องเพราะว่าตอนตอนเราเล่นกับไดมอนด์เฮดเราก็ร้อง
เออ
ก็เหมือนกัน ทุกอย่างมันมันมีเหตุและผลไหมพี่
อืม เออนั่นแหละนั่นแหละ
อืม
พี่อยากให้ฟ้าคิด
แต่ ใช่แต่สิ่งที่ผมติดใจอ่ะคือบางเรื่องอ่ะมัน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 ก็พูดเกินความเป็นจริงเกินไป
ตรงนั้นนะ
อ่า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 
เว้ยพี่ พี่พี่เปาเข้าใจใช่ไหมพี่
อ่ามันมันเหมามันเหมารวม
ที่ติดใจอ่ะที่ผมที่ผมฉุนเมื่อวานอ่ะใช่
อืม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 
คือทุกคนที่มันอยู่กันมาเนี่ยมัน
ไอ้เมื่อวานอ่ะพี่ไม่ได้โกรธอะไรเองไม่ได้อะไรเองแต่พี่ไม่โอเคเรื่องที่ไอ้คนที่มันไปโพสต์ข้างนอกไง
แต่ แต่เมื่อวาน แต่กูไม่ได้ฟังนะที่มึงไปพูดอะไรกูยังไม่ได้กล้ากูไม่กล้าฟัง
เออพี่ก็ยังไม่ฟังเหมือนกัน
พี่เพราะพี่พี่ไม่อยากให้คนมาแบบลำมึง
เมื่อกี้ยังคุยกับพี่เปาอยู่เลยว่าจะไปดูไหมบอกไม่ดูหรอก
ไม่กล้าดูพี่ก็ไม่ดู
อืม
มันไม่ดูหลังกล้อง
ก็ไปเปิดดูเลยพี่ไปเปิดดูเลยครับ
เอา
ไม่ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว อืมเพราะว่า
เข้าใจแหละเป็นใครก็ฉุนถูกไหมล่ะมัน
เพราะว่า อืมก็อย่างที่ผมบอกพี่ผมบริสุทธิ์ใจให้เช็คทุกคน อืมบริสุทธิ์ใจให้เช็คทุกคนแล้วก็ไอ้ช็อตที่มันเว่อร์ๆหรืออะไรพี่เปิดไปเลยเพราะว่าผมผมให้ overlay กันไว้ทุกคนอยู่แล้วนั่นแหละ ผมไม่ได้ติดใจอะไรพี่เว้ยเพราะผมมองในมุมกลับกันตอนพวกผมเล่นกับไดมอนด์เฮดผมก็ร้องผมก็ยอมรับว่าผมร้องเหมือนกัน
แต่ตอนเนี้ย คนดูแม่งพิมพ์ไปทางเดียวกันนี่พี่พูดตรงๆฟ้าก็น่าจะเห็นมันถามแบบว่าแล้วเวลาที่ฟ้าด่าสภาด่าเมืองด่าอะไรอย่างเงี้ย คิดไง
ไอ้หมึกไอ้หมึกมาแล้วจะให้คุยตอนนี้หรือยังไง
อันนี้มันเออคุยกันเอา
ครับว่าไงอ่ะพี่
อ่ะพี่อยากให้คุยกันนะคุยคุยแบบตรงๆกันเลยแบบแบบอย่าแบบ พูดให้เกียรติกันนะ
อย่าเพิ่งทะเลาะกันนะ
คืออย่าพูดรักรักษาน้ำใจกันคือพูดกันตรงๆเลยอ่ะ
เออเออเอาพูดตามเหตุตามเหตุผล
ผมไม่ได้ทะเลาะอะไรเลยอ่ะเอางี้ก่อนผม
ไม่ไม่ไม่ได้ทะเลาะไม่ได้ทะเลาะ
อ่ะเอาทีละคนทีทีละคนนะ
ผมเผยก่อนเลยคือฟ้ากูถามจริงนะเว้ย
ฟังก่อน
กูนั่ง stream มาสามวันสี่วันตั้งแต่ตีร้อยใบห้าสิบใบกูคนดูด่ามึงกูแบนคนดูด่ามึงกูทำเอากูบอกตลอดว่า เรื่องอะไรทั้งหมดก็แล้วแต่ไอ้ฟ้ามันไม่รู้ก็ได้คนเล่นโปรมันรู้แค่คนเดียวเว้ยมันไม่บอกใครหรอก
อ่าใช่พี่คิงก็พูดคำนี้
กูปกป้องมึงทุกอย่างแต่ทำไม ทำไม stream ที่ออกมาของฟ้าเมื่อวานทำไมถึงกลายเป็นหมึกโดนอะ
ทำไมถึงกลายเป็นหมึกโดนก็
อืมในมุมฟ้าอ่ะ
ก็ก็ก็ตามที่เห็นนะหมึกเอาจริงๆแล้วหมึกพูดว่าอะไรอ่ะหมึกบอกว่ามีอีกหลายคนที่เล่นโปรที่ยังไม่โดนแบนถูกปะ
ก็มันมีมันมีคนนึง
ก่อนหน้า อ่ามันมีหมึกจิ้มมาเลยหมึกจิ้มมาเลย
ถามบัสก็ได้ถามพี่ต๊อดก็ได้
หมึกจิ้มมาเลยคนไหนจิ้มมาเลยหมึกจิ้มมาเลย
อืม
นี่ก็เป็นคนไปดูมาเหมือนกัน
อืมหมึกจิ้มมาเลยหมึกจิ้มมาเลยถ้ามันผิดจริงๆหรืออะไรให้นายกให้ใบแดงไปเลยตรงนั้นผมยอมรับเลย
อ่ะอันนี้เดี๋ยวค่อยไปจิ้มอันนั้นอันนั้นอันนั้นเดี๋ยวค่อยให้ไปจิ้มเดี๋ยวอันนั้นค่อยไปจิ้ม
อืม
ฟ้าขอดูที่พี่ต๊อดได้เลยเพราะนี่ก็เห็นมาเหมือนกัน
อ่ะ
อืมอ่ะมี
แต่ว่าทั้งหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอัน
ทั้งมวลอ่ะ
ค่อยไปจิ้ม
ไหนมี
คือคือแค่อยากรู้ว่า
เดี๋ยวค่อยไปจิ้มอันนั้นค่อยไปคุยกันเอาเอาเรื่องที่แบบ
คือคือหมึกไม่ได้ไม่ได้อะไรกับฟ้าเลยแต่ทำไมฟ้าถึงถึงเอาหมึกขึ้นมาขึ้นมาพูดอ่ะ
อ่ะอ่ะ
อืม
อ่ะไอไอไอเรื่อง
ก็ทีละเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนี้ก่อน
เรื่องเรื่องโปรเดี๋ยวว่ากันเออแต่อยากให้เคลียร์กันสองคนก่อนอ่าโอเค
อ่า อ่า
อ่า
เอาถึงที่ทำไมว่าแบบ ฟ้าก็คนอ่ะพูดพูดตรงๆนะฟ้าก็คนในทีมงานเหมือนกัน
คือเล่นกันมาใช่คือคือเล่นมาเล่นมาสองสองรอบอะหมึกไม่พูดอะไรถึงฟ้าในทางเสียหายแม้แต่อย่างเดียวเลย
หมึกก็เหมือนกันอ่ะ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วแต่สุดท้ายแล้วหมึก
ไปย้อนดูได้เลย ไม่ได้พูดอะไรสักอย่างเลย
หมึกพูดถึงถึงชื่อแก๊งอย่างอย่างอย่างผมไม่ด่าใครกินนางอย่างเงี้ยหมึกชอบปะล่ะ เหมือนกันถูกปะล่ะ
ก็เหมือนกันก็ก็ไอ้แม็กไอ้แม็กมันพูดถึงผมก่อนผมก็แค่สวนถูกปะล่ะก็เล่นกันในเกม
อืม
ผมไม่ด่าอะไรไปถึงเขาข้างนอกเลยนะ สักอย่าง
อืมถูกถูกต้องครับเล่นกันในเกมแต่
ทั้ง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 ที่ตัวเขาอะตัวเขาอะที่เขาพูดอะอ่าอันนี้ผมรู้มาจากข้างนอกผมก็ไม่เอาอะไรมามาเกี่ยวเขาก็พูดถึงข้างนอกว่าผมเออแบบ ข้างนอกมัน OC มันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้นในคลิปก็มีให้เห็นอยู่ผมก็ไม่ยุ่งผมก็เล่นตามเกม
อืม
อืม
อืม นั่นแหละไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย
มันมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่ไม่หมึกมันแค่ไม่ได้เอามาบัฟหมึกเฉยๆเว้ยไอ้คำว่าหมึกเนี่ยเพราะว่าหมึกจะแจ้งไปถูกไหมแต่มันแค่แจ้งไม่ได้เฉยเพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ได้เอามาบัฟหมึกเว้ย
อืม
ไม่คือคือทางฝั่งแฟนทอมเขา buff มาทางฝั่งกากินังกากินังก็เออกากินังเก่าก็
กาเกนัง แต่
buff buff ใส่แฟนทอมเล่นกันในเกม ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับข้างนอกเลยนะฟ้า
อืม
เพราะกากินังที่นี่ก็มีแฟนทอมก็มี
ใช่แฟนทอมก็มี
อ่ามันแตกจริงใช่เข้าใจ หนึ่งสอง
ผมมาโดนด่าถึงข้างนอกเลย
ลองคุยกัน
ผมเล่นกันผมเล่นแต่ในเกมจริงนะฟ้าฟ้าย้อนดูเลย stream มีอยู่มีตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเราเล่นกันผมไม่ลบไม่ได้แก้ไขอะไรมันเลยไปย้อนดูได้เลยผมไม่ได้ว่าอะไรเกี่ยวกับฟ้าแม้แต่คำเดียวเลยด้วยซ้ำปกป้องด้วย
อืมเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่สุดท้ายมันมันเล่นด้วยกันมันมันมันก็มีคิดอยู่แล้วแหละหมึก ถ้าถามว่าตัวผมคิดไหมผมก็คิด
อืม
โดยเฉพาะไอ้เรื่องไอ้เรื่องที่บอกว่าโปรโดยโดยโดยเฉพาะไอ้เรื่องที่บอกว่าโปรอีกหลายคนอะที่ยังไม่โดนแบนอะ
แต่ผมแต่ผมแต่ผมไม่ได้อะไรกับฟ้าเลยนะสักอย่าง
อืมผมว่า
มีมันมีมันมันมีอีกคนนึงแน่ๆฟ้าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ต๊อดส่งคลิปให้ดูก็ได้
อืมอืมอืม
ใช่อันอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เอ็มดีเป็นคนแจ้งนะ
ก็จิ้มไปเลยหมึกจิ้ม ส่งไปเลยส่งไปเลย
ตำรวจ เป็นคนเป็นคนไอ้นี่ เป็นคนเอาคลิปนั้นไปส่ง
เออเดี๋ยวค่อยคุยอันนี้พอพอแล้วพอแล้วดีกว่าเราเรามาคุยกันแบบ
เออ
อืมอืม
ที่เราผิดใจกันดีกว่า
นี่นี่นี่ไม่ได้พูดแบบยกเมฆหรือว่าเอาอะไรแบบมั่วๆซั่วๆมาพูดเลยเห็น
อ่ะ
อืม
อะไรก็พูดไปแบบนั้น
อ่ะ ก็ไอเรื่องไอเรื่องโปรก็เดี๋ยวว่ากันไปถ้ามีก็แจ้งไปก็ตามนั้นแหละ
ใช่ก็แจ้งไป
อ่างั้น
เพราะว่าเมื่อวานอ่ะเมื่อวานผมผมไปกินข้าวกับเพื่อนเมื่อวานเมื่อวานพี่ต้อยก็สั่งพักแกงผมก็เลยอ่ะโอเคงั้นเล่นมาสอง story ผมก็เลยไปพักแล้วผมก็นั่งดู stream ฟ้าแบบเอ้ยเอ้าทำไมกลายเป็นกูโดนวะ ทั้งนี้กูก็ปกป้องไอ้ฟ้ามันเต็มที่เลยคนห้าพันหกพันคนแบนผมแบนหมดเกือบหมดเลยนะคนที่ว่าเกี่ยวกับฟ้า เพราะผมรู้ว่าเรื่องเนี้ยฟ้าไม่รู้เรื่องอยู่แล้วคนคนที่มันเล่นอะไรที่มันไม่ดีอ่ะเขารู้แค่ตัวคนเดียวหรือแค่แบบกับเพื่อนเขาไอ้คนสองคนอยู่แล้วมันยิ่งรู้น้อยเท่าไหร่ยิ่งดีอันนี้รู้
อืม
จริงๆนะผมไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับฟ้าไม่ดีแม่เรื่องย้อนดูไว้เลยวันละสิบชั่วโมงสิบชั่วโมงไปย้อนดูถ้าเกิดมีคำว่าด่าว่าแบบฟ้าอย่างงู้นฟ้าอย่างเงี้ยเอามาเอามาแย้งผมได้เลยเพราะว่าผมไม่ได้พูดอะไรเลยสักอย่าง
สุดท้ายอ่ะหมึกมัน ยังไงชื่อแก๊งอ่ะมันมันมันคือแก๊งที่ผมทำเว้ย
อืมคนดูก็บอกว่ากูก็เป็นฟ้ากูเป็นฟ้ากูก็คิดนะเพราะมันไม่รู้หีรู้แต่อะไรในแก๊งหรอกมันก็แค่ปกป้องน้อง
ง่ายๆเลย
เออผมตัวผมก็ปกป้องฟ้าด้วยว่าเอ้ยถ้ามึงจะด่ามึงด่าตัวคนที่มันเล่นแย่นะมึงอย่าด่าฟ้านะฟ้ามันไม่รู้มึงเชื่อกูถ้ามันรู้มันเอาออกอยู่แล้ว
เออ เออมันมันก็มันก็ อืม ฟ้าลองดูใน stream หมึกดูก็ได้มัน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 
ผมก็พูดอยู่
ไม่ผมผมไม่ได้ไปย้อนดูเลย
เออลองไปดู
ผมไม่ได้ดูไม่ได้ดูไม่ได้ดูแล้วก็
อยากให้แบบคุยกันดีๆนะ
สิ่งที่ผม สิ่งที่ผมจะพูดอ่ะคือบางอย่างอ่ะที่ด่าพวกผมเล่นนู่นเล่นนี่อ่ะแต่ว่า
แบบ
ถ้าตัวหมึกไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ดีพออะมันเหมือนถุยน้ำลายขึ้นฟ้าเว้ยคำนี้ผมก็พูดเมื่อวานเอาจริงๆตัวผมเองผม stream ผมไม่เคยมานั่งมานั่งดูจอใครด้วยผมอันนี้ผมผมสาบานให้ฟ้าผ่าตายเลย
อืม เพราะว่ามันก็มีมันก็มีส่วนที่ทำให้แบบแก๊งพี่แบบมันไม่ได้ไม่ได้แบบ ไปต่อก็มีคนที่ไม่อยากไปต่อก็มีไงที่แบบเห็นแบบฟ้าพูดเรื่องเมื่อวานเนี่ยพี่ก็ยังไม่ได้ไปดูนะ
อันนั้นอันนั้นผมเข้าใจพี่แต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่นายกตัดสินป่ะเพราะสุดท้ายฝั่งผมมันก็มีคนโดนใบอยู่ดี
ไม่ใช่หมายหมายถึงเรื่องที่ฟ้าพูดเมื่อวาน
แค่นี้มันก็เจ็บกันเยอะแล้วเราจะให้มันเจ็บเยอะกว่านี้ทำไมอ่ะมันมีอะไรที่มันจะพอที่จะคุยกันได้ไหมล่ะเพราะว่าเอาเอาตรงตรง
พี่ว่าฟ้าไปคุยกับหมึกแล้วก็คุยกับไอ้นั่นอีกคนหนึ่งไป
ตรงตรงตรงนะมันเจ็บกันไม่นี่มันเจ็บกันเยอะแล้วนะโดนใบกันลืมล่ำลืมล่ำกันหมดแล้วนะ
ผมผมเข้าใจครับพี่ผมเข้าใจครับพี่เปา
ครับครับอืม
ล่าสุดพี่ก็โดนแดงไปเนี่ย ถามว่าพี่เจ็บไหมพี่โคตรเจ็บนะแล้วมันอยู่กับพี่มานานแล้วด้วยแล้วไอ้มันถามว่ามันดีไหมมันดีไอ้คนเนี้ย อ่ะอย่างขวดเนี่ยที่โดนใบแล้วอีกหลายคนที่เขารอโดนใบอ่ะ ถูกไหมล่ะ พี่ทำอะไรได้
มันไม่มีแล้วไม่ใช่หรอโดนแดงอ่ะมันไม่มีแล้วนี่
มีมีขวดไง
ไม่หมายถึงว่าหลังหลังจากไอ้ขวดไปมันไม่มีแล้วไม่ใช่หรอที่โดนแดง
ไม่รู้ว่าไม่น่ามีครับไม่น่ามี แต่ก็ติดเงินห้าล้าน
มันก็โดนโดนปรับโดนอะไรกันเยอะไงอาจจะไม่มีใบแดงหรอกแต่ก็มีใบอ่ะเอาแค่นี้ดีกว่า
ค่าโดนปั๊มไง
อืมก็ไม่รู้อ่ะพี่
อืม
มันก็
ถ้าพี่เอางี้เถอะเอางี้แล้วกันขอพูดเลยแล้วกันถ้าน้องฟ้าดูพี่อยู่นะอันนี้พี่พูดลอยๆนะ
อืม
มีแค่เราถ้าน้องฟ้าดูพี่อยู่อ่ะ อยู่คนในแก๊งอ่ะรู้รู้ตัวทำผิดอ่ะ บอกฟ้าแบบตรงๆเลย มันก็น้องพี่อ่ะพี่ไม่อยากให้แบบว่าโกหกแบบ แต่โกหกมันแบบไปตลอดเลยน้องมันมันหนีความจริงไม่ได้หรอกเอาตรงๆอ่ะ เล่นมากันหลายปีมันมาดูออกเว้ย ถ้าสงสารพี่สงสงสารน้องพี่นะถ้ายังรักน้องพี่อ่ะ
อืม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 
แค่นั้นเอง
ก็ไปยอมรับไก่ฟ้าตรงๆก็ได้
อืม
เออคุยกันส่วนตัวไป
แต่พี่ว่ามันมันมีอีกทัวร์ร้อยถูกไหม
อืม อ่ามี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 ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาให้ดูครับฟ้าเดี๋ยวพี่เอาให้ดู
เดี๋ยวฟ้ารอดูก็ได้
ให้ลองให้มายอมรับเองก็ได้ฟ้าลองไปคุยดู
ยอมรับเองพี่
คนคนเรามันยอมรับเองไม่เป็นหรอก
คนเล่นโปรอ่ะมันไม่มีใครยอมรับหรอกพี่
ถูก
โอเค
อืม
แต่เขาดูออกกันไงพี่
อ้าวแล้ว ไม่มีใครยอมรับแล้วมึงจะให้มันไปยอมรับทำไม
อืมแต่เรื่องเนี้ยพี่อยากให้คุยกันคุยคุยเรื่องถึงที่แบบเออทำไมถึงโกรธกันถึงข้างนอกเลยอะไรประมาณนั้น
อืมอืมอืม
ทำไมแบบมันจะคุยกันไม่ได้เลยแบบ
อันนี้อันนี้อันนี้
ถ้าทำมันทำงานร่วมกันอ่ะ
เออนี่มึงสองคนทำงานด้วยกันนะอืม
มันเป็นทีมงานเดียวกันอ่ะ
ไม่ไม่ตัวผมไม่ได้ไม่ได้อะไรกับฟ้าผมแค่เห็นเห็นที่ฟ้า stream เมื่อวานเฉยเมื่อวานผมไม่อยู่บ้านไงผมแค่เห็น stream ฟ้าเฉยว่าคนดูก็บอกผมว่าเออแบบไอ้หมึกมึง
อืม เออเมื่อวานนี้ก็พิมพ์มาพิมพ์มาไม่หยุดเหมือนกัน
ผิดใจอะไรกับฟ้าหรือเปล่าเออผิดใจอะไรกับฟ้าหรือเปล่าทำไมฟ้าถึงพูดกับหมึกแบบนั้น
อยู่ดีๆพิมพ์ save หมึก save หมึก save หมึก save ฟ้า save หมึกอะไรก็แม่งเต็มเลยอ่ะ
เออ ใช่ผมก็แบบไม่มีนะเพราะว่า stream ทั้งหมดผมไม่ได้โจมตีอะไรฟ้าไม่ว่าจะ ไอ ซี OC ผมไม่ได้โจมตีอะไรฟ้าเลยสักอย่างปกป้องได้ซ้ำจริงๆ
แล้วแล้วในมุมฟ้าคิดว่ายังไงอ่ะ
ในมุมผมก็อย่างที่บอกไปอะพี่
พี่ไม่อยากไม่ได้เข้าข้างหมึกนะพี่อยากรู้ในมุมฟ้า
อืม ก็ในมุมผมก็อย่างที่อธิบายไปอะพี่ บางอย่างผมไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือไม่จริงเว้ย แต่สุดท้ายถ้ามันจริงตรงเนี้ยอะผมผมก็พร้อมที่จะขอโทษหมึกนะ อืมแต่ว่า
ไม่เอางี้ดีกว่าฟ้าถ้าถ้าถ้าฟ้าบอกว่าฟ้าไม่ได้ย้อนดูผมเลยใช่ปะคือฟ้าฟังมาจากน้องฟ้าถูกไหม
อืม
ที่บอกว่าผมทำอย่างนี้ผมทำอย่างนั้นอ่ะอืมงั้น
ก็ด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
เอางี้เอางี้ก่อนที่ฟ้าจะทำอะไรฟ้าไปย้อนดู stream ผมก่อนดีกว่า จริงๆถ้าฟังมาจากฝั่งน้องฟ้าคือฟ้าฟังความข้างเดียวตอนนี้แต่ถ้าเกิดในมุมผมหรือถามคนดูหรือถามคนดูฟ้าถามคนดูใครที่เขาดูทั้งสองฝั่งก็ได้ผมบริสุทธิ์ใจ
อ่าฮะ
<clears throat> ผมมั่นใจแน่นอนว่าผมไม่ได้พูดอะไรไม่ดีเกี่ยวกับฟ้าเลยสักอย่างแถมปกป้องได้ว่าถ้า <clears throat> จะด่าด่าคนที่ใช้โปร อย่าว่าฟ้าฟ้าไม่รู้
อืม
แน่นอน
อันนี้ในมุมหมึก แล้วฟ้าคิดว่าไง
แล้วให้เหี้ยตอนเป็นกรรมการ
ก็อย่างที่ผมบอกพี่ สิ่งที่ผมไม่โอเคก็ตามนั้นเลย ก็อย่างที่ผมให้เหตุผลไป เพราะว่าทุกคนมันมันซ้อมด้วยกันมาเว้ยพี่ มันซ้อมกันมาเป็นเดือนเป็นปีเว้ย มันไม่มีใครเห็นตรงนั้นหรอก อืม สุดท้ายน้องมันจะโปรจริงหรือไม่จริงสุดท้ายผมว่าเอาหลักฐานมาดูกัน
อ่ะคนดูคนดูมันคอมเมนต์กันตอนนี้ว่าไม่ได้เข้าข้างไอ้หมึกนะมันแต่มันพูดจริง มันดูอยู่
แต่แต่แต่ถ้าถามว่าโกรธอะไรไหมผมไม่ได้โกรธอะไรฟ้าเลยสักอย่างเพราะว่า ถามพี่คิงก็ได้ผมทักไปแกน่ายังไม่ตื่นมั้งผมบอกแกว่าเออผมอยากคุยกับฟ้านะเพราะว่าที่ฟ้าพูดมามันมีหลายอย่างที่มันไม่ใช่ความจริงนะถามแกก็ได้แต่แกยังไม่
เอออยาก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 ให้คุยกันอ่ะดีดีแล้วเว้ยมึงแบบ
ใช่ ไม่อยากทะเลาะกันเลยผมก็รู้ว่าฟ้าก็ปกป้องผมมาตลอดที่ผ่านมา
มึงเคลียร์กันสองคนน่ะแล้วก็มามา เคลียร์กันเรื่องแผลก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์กันแผลส่วนตัวที่มันใหญ่น่ะคือทะเลาะกันอันนี้มันไม่ได้เกลียดกันในเกมแล้วมันเป็นข้างนอกแต่ถ้าเคลียร์กันเสร็จปุ๊บเราค่อยมามาเกลียดกันในเกมดีกว่าดี
เออแต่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  เชื่อเถอะว่าพี่ต๊อดไม่
อืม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 
ดีกว่าเกลียดกันข้างนอก
ไม่ไม่ผมผมไม่ได้โกรธเลยอันนี้พูดจาก ใจจริงเลยว่าไม่ได้โกรธผมเข้าใจว่าฟ้ามีเรื่องที่เข้าใจผิดอยู่ผมก็เลยพิมพ์ไปหาพี่คิงตั้งแต่เมื่อวานแล้วตั้งแต่ก่อนผมกลับบ้านจากร้านเหล้าอ่ะผมก็บอกว่าเออผมอยากคุยกับฟ้านะฟ้าน่าจะมีเรื่องที่เข้าใจอะไรผิดอยู่ ผมไม่โกรธมันเพราะว่าที่ผ่านมาตอนที่ผมยุบกากินังไปอ่ะฟ้ามันก็ปกป้องผมมาตลอดเว้ย เพื่อนมันแค่นี้มันมันผิดใจอะไรกันมันให้อภัยกันได้อยู่แล้ว
กูว่าหมึกรักฟ้านะฟ้าก็พร้อมขอโทษรักกันเหมือนเดิมดีกว่าโนบิตะมันแอบดูอยู่
เนี่ย
อะโนบิตะคือใครพี่
มึงพูดพูดเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้
กูไม่รู้แต่มันโดมา
ยเหี้ย
มันพิมพ์แบบโหหนึ่งนาทีแบบร้อยเมนต์หนึ่งนาทีร้อยเมนต์เนี่ย
ไอสัตว์
ภายในหนึ่งนาทีห้าสิบเก้าวิเนี่ย เออมีอะไรคุยกันเลย
เดี๋ยวหมึก หมึกไม่ได้โกใช่ไหม
เออลองไปคุยกันไหมแบบไม่
ไม่ได้โกหกครับไม่ได้โกหก
ไปคุยกันแบบไม่
โกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โกไหมที่จะได้พิษพวกพี่จะ
เออ
เดี๋ยวหมึกเดี๋ยวหมึกไปคุยกับผมหลังไมค์ดีกว่าเรื่องนี้แต่ว่า
ได้ถอย
ได้
ไอเรื่องโปรอะถ้ามันจริงอย่างที่หมึกพูดอะผมว่าหลักฐาน
อ่า
เอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าเอาเอาคลิปไปดูเออเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าเอาคลิปไปดูอยู่พี่ตอนก็เห็นอยู่
อะให้ส่งไปเลยดีกว่า เพราะว่ามันมันมีหลายคนที่มันแบบมันคือมันร้องไห้กันเลยนะเว้ยหมึกเอาจริงๆอะแบบไม่ได้เห็นตอนพวกกูซ้อมไม่ได้นู่นไม่ได้นี่คือแล้ว
เข้าใจมันมันเหนื่อยซ้อมเหนื่อยอะไรกันมา เออเข้าใจ
แล้วคือตัวผมเองผมผมเป็นหัวแก๊งเว้ยหมึก
แต่แต่แต่ถ้าเป็นจริงๆอ่ะไอ้นั่นคงแย่นะกูบอกเลยที่มาทำอย่างเงี้ย ถ้าในในในเป็นจริงๆอ่ะนะ
มันมาช่วยหรือมันมาคุยอะไรกันวะเนี่ย
อืมพี่ก็เลยบอกว่าอยาก
แต่แต่เชื่อเถอะไม่ได้โกรธไม่ได้โกรธจริงๆไม่ไม่ได้พูดเอาดีหน้ากล้องด้วยแต่ไม่ได้โกรธจริงๆฟ้าถามพี่คิงก็ได้
เราเล่น
มันมัน
บอกพี่คิงเปิดเปิดเปิดแชทผมให้ดูก็ได้
กันมาเท่าไหร่แล้วถูกไหมฟ้า
มัน
เราผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วจริงๆอ่ะ
มันมาช่วยหรือมันมาทำอะไรวะเนี่ย
แล้วมันมันมันไม่เคยมีแบบเนี้ย
กูก็พูดไม่ได้
ก็อย่างที่เขาสงสัยว่าอ่ะยกตัวอย่างนะฟ้าอ้าวต้องขอโทษไอ้น้องโคมไฟจำได้ไหมที่อยู่แก๊งเราอ่ะที่มันเห็นตัวยืนอ่ะ อ่ะตอนแรกก็ไม่สงสัยก็ลองถามถูกไหม สุดท้ายก็น้องมันก็ยอมรับตรงๆนะ ไอ้ตัวโคมไฟอ่ะไอ้นั่นยังลูกผู้ชายกว่าอีก ถูกไหมมันจะแถก็ได้มันจะเถียงก็ได้
มัน
แต่มันเลือกที่ยอมรับ
ก็ถูกพี่
ถูกปะก็วันนั้นพี่ก็ยังสงสัยว่าคนมันปั๊มยาวิ่งเข้าไปอีโมได้เลยอ่ะ
อืม
อ่ะสุดท้ายน้องมันยอมรับอ่ะเขาก็เลยบอกว่าถ้าเห็นตัวยืนก็ให้ออกจากเกมหรือว่าไม่ต้องไฟ อ่ะไอ้นั่นน่ะลูกผู้ชายกว่าเว้ย
ผมจะฟังกูฟังมาแล้วไอ้สัตว์
จริงๆพี่ยังยอมรับมันเลยพี่ยังพูดหน้ากล้องเลยไอ้ตัวโคมไฟอ่ะ
อืม
มันผิดมันมันกับพูดกับนายกมันก็บอกแบบตรงๆเลย
เอาเรื่องเนี้ยยังไงผมต้องขอโทษหมึกก่อนเลยอืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
ที่ผมพูดถึงแต่ว่า
ฟ้าไม่ไม่ไม่โกรธจริงๆแค่อยากคุยปรับความเข้าใจกัน
ไอเรื่องหลักฐานตรงนั้นนะสุดท้ายอะถ้ามีอะยังไงผมขอดูด้วยแล้วกันตรงเนี้ย
โอเคจะได้เข้าใจกัน
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ต๊อดส่งให้ดู
เพราะว่า
ไอเอางี้เราเราแยกกันนะก็คือเรื่องหลักฐานเรื่องโปรอะไรไปก็ส่วนเป็นเรื่องของหลักฐานเรื่องโปรอะไรกันส่วนเรื่องผิดใจกันเนี่ยอันเนี้ยลองลองลองคุยกัน
เออเคลียร์ก่อน
ลองคุยกันสองคนดูพวกพี่อ่ะจะไม่ยุ่งเพราะว่า
อืม
พี่มองว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ว่าหมึกหรือสายฟ้าเนี่ยเล่นเล่นกันมานานแล้วพี่มองว่าทุกคนอ่ะเป็นมืออาชีพเอาตรงๆนะแล้วทุกคนเนี่ยไม่เล่นเกมเพื่อความสนุก
อืม เป็นสตรีมเมอร์มืออาชีพด้วยเออ
ใช่เป็นเป็นมืออาชีพทุกคนอ่ะกำลังทำงานกันอยู่เว้ยดังนั้นอ่ะลองคุยกันดูว่าทิศทางจะออกมาเป็นยังไง
ถ้าไม่มีใช่ถ้ามึงผิดใจกันเนี่ยสมมติว่าเกมเนี้ยมันไม่ได้ไปต่อแล้วมันหมดยุคเกมไปแล้วจะทำงานอะไรกันต้องมาทำงานกันแล้วก็ยังมองกันไม่ติดก็แค่เรื่องเกมเนี่ยเหรอ
อืม อืม ใช่ เพราะเพราะสุดท้ายเราก็ต้องสามัคคีกันถูกปะ
ถูกไหม
ถูกถูกถูกก็ขอโทษฟ้าเหมือนกันถ้าเกิดว่าพูดอะไรแล้วแบบว่ามัน
เออ
เอ่ออาจจะไม่ถูกใจหรือว่าอะไรเงี้ยขอโทษเหมือนกันขอโทษเหมือนกัน ไม่อยากผิดใจหรือไม่อยากมีปัญหาด้วยเหมือนกัน เพราะว่าก็ก็รู้แหละฟ้าเออฟ้ามันปกป้องผมมาตลอดเหมือนกันตอนที่ผมยุบกากินังไปอ่ะตอนนั้นนะผมก็นั่งดูมันอยู่
ลองไปคุยกันทีก็ได้ลองไปคุยทีเอสสาม
มันก็ช่วยผมมาตลอดอ่ะ
ก็ใช่ไงถ้า
มันเรื่องเรื่องแค่นี้ผมไม่ไม่ไม่ตัดหรือว่าไม่โกรธจนเอาตายหรอก
ถ้า มันมันมันไม่มันมันไม่โกรธกันหรอกแค่
แค่เข้าใจผิดเอง ใช่ใช่
เรื่องในเกมมึงจะมาเสียเพื่อนเสียอะไรมาคุยกันนอกข้างนอกไม่ได้อย่างงี้ไม่ใช่เล่าอย่างงี้ไม่ใช่เกมเล่ามึงควรปรับรีบปรับความเข้าใจกันยิ่งปล่อยไปมันยิ่งจะเหลือลังเว้ยมึงลองมาถอยคนละก้าวแล้วมึงมองว่า
ดีแล้วเนี่ยอันนี้วันสองวันเราเราผิดใจกันวันสองวันวันที่สามเราเคลียร์กันเนี่ย
นี่มันคือการทำงาน
ดีแล้วครับดีดีมากเลย
อืมลองคุยกันดูหลังไมค์ก็ได้พวกพี่ไม่ยุ่งก็ได้อย่างเงี้ย เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวไงสองคนอ่ะ
อืม
พวกพี่ก็ไม่สบายใจเออ
หัวเม่งยิงงอมอะคุยกับผมทุกวันอะ แต่เมื่อวานนี้หัวเม่งบวกมาสองล้านนะ
โอ้ย
บวกสองล้านอะกับสามอะ
โอ้ พี่คิงมันเป็นไปงมหาหลักฐานให้ตาแตกดิ
แล้วก็มันถามไอ้พอสเดี๋ยวในพอสไอ้พอสคนที่ทำโปรแต่คือไอ้เพื่อนในบูอะ
มันมันก็มีคนเชื่อว่าใช้กับคนที่ไม่เชื่อว่าใช้ไว้ยพี่ เพราะว่ามันมันก็ไม่ได้แบบหาตัวจับง่ายขนาดนั้นไง
เอางี้คนที่ทำโปรอ่ะมันบอกว่าพี่ถามว่า ดูดูช็อตนี้ให้หน่อย มันแล้วมันรู้ไหมไอ้คนที่ทำโปรบอกว่าอะไร
พี่ยังไม่รู้อีกเหรอ
มันบอกว่าพี่ดูในคลิปพี่ยังดูไม่ออกจริงๆหรอ
อืม
มันก็เลยขำกันทั้งทีเอสอะ
อืม
เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันบอกว่ามันใช้ผ่านแฟลชไดรฟ์กันก็ได้ถ้าไม่อยากตรวจอยากเครื่องสะอาดก็ launcher ผ่านแฟลชไดรฟ์เอา เข้ามาตรวจอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใช้ลองให้ใครมาตรวจของพี่ดูก็ได้ว่าโปรหรือเปล่าเดี๋ยวพี่ไปทำแบบเนียนๆแบบไม่ต้องบอกเลย เข้าไปเล่นแบบโปรอย่างเงี้ย อ่ะอยากตรวจของพี่ใช่ไหม ตรวจได้เลย
อ๋อคือดึงแฟลชไดรฟ์ออกก็คือหายหมดเลยเหรอ
โอ้โห
ใช่ใช่ครับ
ตรวจเครื่องก็ไม่เจอ
โอ้โห
คนชื่อพอสเป็น
มันไป
ไอ้
คนบอก
ไกลนะ
ยี่นี่ก็บ้าไปกับเขาอีก
พี่ว่าฟ้าน่าจะรู้จักคนชื่อพอสที่อยู่กับบูอ่ะอ้วนๆอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รู้จักครับพี่ไม่รู้จัก
เคยเห็นป่ะที่อยู่กับบูอ่ะ ที่มันมาบ้านพี่อ่ะ
ข้างนอกเหรอ
ใช่ครับ ที่มันชอบอยู่กับไอ้บูอ้วนๆอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ เอ้ยเหมือนเคยเหมือนเคยเออเหมือน
เดี๋ยวพี่เอาเฟซให้ดูลองลองถามมันดูก็ได้ มันก็ทำอยู่กับพวกไอออสเนี่ย คนขายโปรอ่ะมันก็ต้องบอกว่าไม่โปรอยู่แล้วถูกไหม
อืมเออช่างมันพี่สุดท้ายผมคนกลางไว้ยพี่ผมก็ยัง
ใช่ช่างมัน
อืม
กลัวหมากลัวเป็นหมาเว้ยเอาจริง
มันไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมันไม่หมาหรอกมึงอย่าไปน้อยใจ
อืม แต่กูเข้าใจในมุมมึงนะมึงมึง
อืม
เออคนเชื่อเชื่อว่าทุกคนเขาเข้าใจไฟฟ้าเป็นหัวแก๊งอะมันก็ต้องปกป้องคนในแก๊งไม่ปกป้องคนในแก๊งจะปกป้องใครอะ
รักน้องอะเหมือนมึง ไม่ผิดไม่ผิดเลยมึงไม่ผิดเลย
อืม ลองเอางี้ไอ้เรื่องโปรอะช่างมันก่อนเถอะมึงลองคุยกันสองคนอะอย่าให้ผิดใจกันถือว่าพี่ขอแค่นั้นแหละ ลองคุยกัน ไปคุยกันหลังมงหลังไมค์อะไรก็ได้ ถือว่าพี่ขอ